After we finished a tent หลังจากทำเต็นท์เสร็จนะคะก็
Hello everyone.
อืม อร่อย
มากิน noodle ค่ะทุกคน First noodle first menu ในวันนี้นะ เป็น noodle แล้วก็มี fish ball มีอะไรด้วยนะ บรรยากาศดีมากๆ นั่งลมชมวิว กินกาแฟ บรรยากาศฟินสุดๆเลยค่ะ
Why they not eating?
แถวนี้ดีนะคะ เป็นธรรมชาติดี มีทั้งเป็ดทั้งนกนางนวล ทั้งตัวห่านตัวอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วฟิน
มีคนบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอ อยากเต้นโซเผิน <laughs> เฮ้ย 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 เฮ้ย
Song Thailand.
ใครชวนมามีพูด Happy Family อ่าอ่าใครมา
Happy
camping
Matthew and Martin, Mommy and Mommy.
โอเค see you tomorrow good night
Good night. ยกอันนี้
ว้าว Good morning.
The Sunday of Friday, Tuesday.
ท้องฟ้าสีสดใส อากาศดีมาก
อันนี้ก็เป็นที่ทำกับข้าว อันนี้เป็นที่ทำ กับข้าว
People, it's not full.
ก็มีเตาไฟฟ้าให้
People, look that way. No full.
สามอัน ไมโครเวฟ ที่ปิ้งขนมปัง อันนั้นนมใครไม่รู้ แล้วก็มีพวกจานชามอะไร แล้วก็เป็นที่ล้างจาน
ล้างจาน
ล้างจาน นี่อันนี้ก็เป็นตู้เย็นตู้อะไร
ล้างจาน
มีที่ปิ้งบาร์บีคิวข้างนอกด้วย Good morning สวัสดีตอนเช้า
Shall we go camping?
ย่า
Ball.
เอ้ย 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 อะเยะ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  ดีจังมีเรือลาดตระเวนมีอะไรด้วย อากาศยามเช้า สดชื่นแจ่มใส เมนูตอนเช้าวันใหม่
Chip, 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 chip. It's so fun. This one.
อันนี้มาแคมปิ้งใช่ไหมเนี่ย ดูสิเนื้อแกะ เนื้อแกะหมักทอด โอ้โห อร่อยไหมคะ
Yeah, yeah.
จะไปว่ายน้ำแล้ววันที่สองแล้
What, mommy?
ว อืม เลเดอร์ค่ะ
มีคนมาแอบนอนหลับนะคะ เพราะว่าโดนแม่บ่นว่าเล่นโทรศัพท์เยอะเกินไป ก็เลยงอนมานั่งนอนหลับ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะพาเด็กๆไปเดินเล่นนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม หินนี้นะคะ ทำไมมันกลวง ก็คือว่าสมัยก่อนนู้นเมื่อนานมาแล้ว มันก็มีพวกอ่าลาวาเนาะ มันทำให้มันอ่าทำให้หินมันเป็นกลวงแบบนี้นะคะ เนี่ยสังเกตว่าหินที่ขาวๆตรงพื้นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบกลวงๆหมดเลย เพราะว่าลาวาอ่าโดนลาวานะคะ แล้วก็มันก็พัดมาตามน้ำตามอะไรเนาะ แถวนี้มันก็จะมีพวกภูเขาไฟที่มีลาวาแต่ก่อนเนาะทุกคน พาเด็กมาเดินเล่นแถวๆนี้นะคะทุกคน ก็บรรยากาศก็โอเคเลยนะ น้ำใสสะอาดมาก บรรยากาศฟินสุดๆเลย
ทุกคนเดินมาเจอต้น Apple Crab ด้วย อันนี้มันเป็นแอปเปิลแบบลูกเล็กๆที่มันเป็นพันธุ์เปรี้ยวๆ นี่แต่กำลังลูกอ่อนๆอยู่นะคะ เมื่อกี้ชิมไปดูเออใช้ได้ แต่มันลูกยังอ่อนเปรี้ยวๆอยู่ แซ่บอยู่เด้ เยอะเลยติดลูกเต็มเลย อืม Apple Crab ลูกต้นบักกะใหญ่ โอ้ my god โอ้เยอะดี หุงข้าว
Try Matthew.
เยอะเกิน หม้อบักใหญ่
Try Matthew.
โอ้ my god ข้าวสุกแล้วจ้าไม่ได้หุงแบบนี้นานนาน
No, wrong. I try that.
สุกอยู่เด้อ โอ้โห ไข่เจียวหอมทั่วบ้านทั่วเมือง
Four,
แม่หันหน้า
two.
หันหน้า
What? Wake, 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 wake. Yummy vegan. Wait, why they're eating it? Yummy vegan. Bye, Matthew.
กุ้งผัดชีสให้เด็กๆ กำลังใกล้แล้ว เดี๋ยวจะใส่ชีสลงไป ชีส จืด
Yeah. I'm so excited.
<laughs>
สวัสดีครับ Cheese wet. Cheese wet กุ้ง
กุ้ง <laughs> เสร็จแล้ว
Yum, yum.
ชีส ดูชีสกำลังเดือดเลย เก่งมาก
ไม่ร้อน
อร่อยไหมคะ
Yep.
อืม
I want to say hi everyone. Hi everyone. We have cheese bread. Goon and pork. Yummy.
ยัมมี่
สำหรับทริปแคมปิ้งของเราก็จบแล้วนะคะ สี่ วันที่เทาโพ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย